อ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ไว้ตรงนี้เลย พูดต่อเลยครับ
ขายเลยไหมขาย
ขายเลยครับ
กันแดดไฮยาพลัสซันชัวเซรั่มนะคะพรีเซนเตอร์มาขายเองแล้วนะคะ ทุกคนพรีเซนเตอร์มาขายเองแล้วนะคะ ทุกคนกดที่ตะกร้าหนึ่งได้เลยนะคะ ตอนนี้เป็น flash sale นะคะ เหลือเพียงสามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ อีกสิบนาทีเท่านั้นนะคะ อีกสิบนาทีเท่านั้นนะ
อยู่ที่อยู่ที่ข้างบนชั้นห้องบาร์มีเป็นเป็น
กันแดดไฮยาพลัสซันชัวเซรั่มนะคะ ตอนนี้ทรีทเมนต์ก็ลดนะคะ แต่ซื้อกันแดดกันก่อนนะทุกคนซื้อกันแดดกันก่อนนะคะ ซื้อกันแดดกันก่อนพรีเซนเตอร์มาเองเลยนะคะพรีเซนเตอร์มาเองเลยนะคะพรีเซนเตอร์มาเองเลยนะ
แล้วบอกว่ากูขึ้นเล็กๆไหม
เขาเอามาขึ้นใหญ่ <laughs> กูก็เพิ่งเห็นนี่แหละ
โทรศัพท์อะ พูดต่อเลยครับ
แป๊บนึงนะคะ ขอตั้งค่าก่อนนะคะ จ้ะค่ะ
มันดื้อน้องหน่อย
เคล็ดลับหน้าใสพี่เป๊กคืออะไรคะ
ก็ต้องวนแดนสิครับ
ผลิตทากันแดดแล้วเป็นยังไงบ้างคะ เยี่ยมค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่ส่งของของขวัญให้นะคะ ขอบคุณค่ะ กันแดดไฮยาพลัสซันชัวเซรั่มนะคะ มีแมนดารินเคียนะคะ ที่ช่วยให้ผิว glow กระจ่างใสนะคะ มีไฮยาเพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่ผิวนะคะ มีโพลูสต็อปนะคะ ป้องกัน พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ อยากเป็นคนรักแบบไหน อยากเป็นคนรักแบบพี่เป๊กนะคะ ที่ช่วยปกป้องและดูแลไปในตัวนะคะ โอ้ยพี่เป๊กมีกระดิ่งด้วย
โอ้โห เสียงดังแก้วหูเลยเมื่อกี้
ขายครับ
ขายค่ะ ขายค่ะ
ขายเลยครับ
ขายต่อค่ะ กันแดดไฮยาพลัสซันชัวเซรั่มนะคะ รีบซื้อนะคะ วันไหนอารมณ์ดีมินจะแจก standee นะคะ วันไหนอารมณ์ดีมินจะแจก standee นะคะ แต่วันนี้ยังอารมณ์ไม่ดีนะคะ ยังไม่แจกนะคะ
อ้าว
อันนี้เก็บไว้เป็นตัวประกันก่อนค่ะ ให้ทุกคนเข้ามาดูไลฟ์นะคะ เก็บไว้เป็นตัวประกันให้ทุกคนเข้ามาดูไลฟ์ก่อนนะคะ อันนี้เก็บเป็นตัวประกันค่ะ
เดี๋ยวต้องถ่ายให้ดูเลยป่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมันซึมมันซึมเร็ว
มันซึมเร็วนะครับแล้วก็เนี่ย อุ้ย
พรีเซนเตอร์มาขายเองแล้วนะคะ รีบซื้อกันเลยนะคะพรีเซนเตอร์มาขายเองแล้วนะคะ
เดี๋ยวรอรอรอซึมรอซึม
<laughs> รอซึมนิดนึงค่ะพี่เป๊ก พี่เป๊กทาเยอะไปหรือเปล่าคะ
ผมวาดรูปอะครับ ก็เป็นอย่างนี้
<laughs> มินก็ว่าเต็มหน้าเลยค่ะ
เอาทาคอก่อน ปาดกันครับทาเยอะไปครับ
ซึมไวไหมคะ
ซึมไวครับแล้วก็หน้านิ่มมากครับ นุ่มชุ่มชื่นชุ่มชื้นแล้วก็ ผิวเนียนฮะ
มันไม่เสร็จแล้วบอกเลย
นี่หน้าผากเด้งเลยครับ
ทาบ้างค่ะ
ตรงนี้แต่งตรงนี้ด้วยนะครับ
ถามคนถามคนดูนะว่ามีใครมีใครลองใช้ยัง
แต่ว่าจริงๆแล้วบีบไม่ต้องเยอะเท่าเท่าเราก็ได้ครับ
สองข้อนิ้วนะคะ ใช้สองข้อนิ้วพูนๆนะคะปริมาณกันแดดที่ถูกต้องนะคะ
หายไปแล้ว ซึม
เร็วเวอร์
ใช้สองข้อนิ้วพูนๆนะคะ
ซึมเร็วด้วยครับ
ไม่มีคราบ
เป็นไงครับ
หน้าใสเลยค่ะ กดซื้อเลยค่ะ พี่เป๊กบอกให้สั่งซื้อกันแล้วนะคะ กดซื้อเลยค่ะ
มีใครลองใช้ยังถามเลย
ซื้อให้หน่อยดีหลอดหนึ่ง
ฮะ
<laughs> ซื้อให้หน่อยหลอดหนึ่ง
อืม มันเหมือนแบบว่าหน้ามันกระจ่างใสเลยอะครับ แบบว่า
เดี๋ยวมันเป็นกันแดดได้เย็น
มันเป็นกันแดดใช่ปะ จริงๆก็แนะนำนะครับทาได้ทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนเพราะว่ากลางคืนเราก็บอกไปแล้วว่ามันไม่รู้จะ
เช้าตอนไหน
เผื่อบางทีเราไปที่แสงแบบว่าแสงไฟที่แบบ
อ๋อครับ
แรงอะไรเงี้ยมันก็ช่วยกันได้
ครับ
ยิ่งเวลาที่ผลิตถ่ายแบบเวลามีงานถ่ายแบบในสตูอะไรเงี้ยมันก็ช่วยกันนะ
ใช่ไฟสตูแรง
ใช่ หมดหลอดแล้วมั้งเนี่ยใช้จริงไง
ผลิตวาดตามนะคะ ตอนนี้วาดเป็นหัวใจตามแล้วนะคะ
ผมก็ ช็อตเลยอ่ะ พี่เขาก็นิ่งเลยอะ
เออตอนแรกคิดว่ามันผลิตขึ้นจอเล็ก
อืม
ๆพอตั้งนะ
เป็นกันตั้งอยู่เด้งไปเด้งมา
เออ
ใช้จนหมดแล้วเนี่ยครับ
วันละไลฟ์วันละหลอดค่ะ ใช้ไลฟ์หนึ่งไลฟ์หนึ่งหลอดค่ะ ตอนนี้นะคะ
แล้วถ้าเกิดเราทาเยอะนี่เราจะเอ่อ หน้าแบบว่ายิ่งยิ่งกระจ่างใสใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เพราะมีแมนดารินเคียนะคะ ที่ได้รับรางวัล Innovation นะคะ เป็นสารสกัดที่ได้รับรางวัล Innovation นะคะทำให้หน้า glow กระจ่างใสนะคะ
ค่ะตอน พอมี
ผิวเป็น glass skin นะคะ เหมือนพวก พี ดี อาร์ เอ็น นะคะ
โอ้ยดีอ่ะ
แล้วถ้าเกิดเราทาเยอะนี่จะวอกไหมครับ
ไม่วอกค่ะ ไม่วอกแน่นอนค่ะ หน้าหน้าพี่เป๊กยังไม่วอกเลยค่ะ เมื่อกี้ทาไปเยอะมากเลยนะคะ
เออมันมันเข้าไปเลย
เออไม่บอก
ใช่ไม่ดี
อ่าทุกคนต้องมีแล้วครับ
สั่งให้หน่อยหลอดหนึ่ง
สั่งให้หน่อยสั่งให้หน่อย
ได้เลยของผลิตจะหมดหลอดแล้วนะครับเนี่ย
สั่งให้หน่อยสิบหลอด
เนี่ยเลย
พี่เป๊กพอไหมคะ ให้ส่งไปเพิ่มอีกไหมคะ
อ๋อได้ครับ
<laughs> เดี๋ยวส่งไปให้ค่ะเดี๋ยวส่งไปให้ค่ะ
ขอบคุณครับ เออ รอโอมากาเสะครับ
ได้ค่ะ
นะครับ Hya Sunshore Serum เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก
นี่ไงฉันลองใช้แล้วหน้าฉันก็ใสปิ๊ง
พีเอ
สั่งกันยังทุกคนทุกคนกดยัง
เดี๋ยวส่งไปให้เพิ่มนะคะ ผิวแพ้ง่ายมีสิวแดงใช้ได้ไหมคะ ใช้ได้ค่ะ
มันหายไปเลยนะ
ซึมเร็ว
ซึมเร็ว
ไหนทำท่าซึม อย่า
พี่เป็กเข้ามาออเดอร์มารัวเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ พี่เป็กเข้ามาออเดอร์มารัวมากค่ะ
ขอบคุณมากครับที่สนับสนุนเอ่อ Moon Dance นะครับ ก็ ขอบคุณที่ให้มาได้เป็นเอ่อ Presenter Ambassador นะครับ แล้วก็
ยินดีมากค่ะ
ครับผมก็ของดีก็ต้องบอกต่อ ครับ ก็อยากให้ทุกคนลองใช้กันดูครับ
ไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์นะคะ ทุกคนไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์นะคะ พ่อค้าน่ารักมากค่ะ พี่เป๊กคนบอกกันค่ะ
ขอบคุณครับ
เฮียต้องใช้สองสามข้อนิ้วเพราะพื้นที่
ก็
เหนือคิ้วเยอะค่ะ มีคนบอก
ปกติว่าเอ่ม หนึ่งหลอดนี่ใช้ได้เยอะไหมครับ
ใช้ได้เยอะค่ะ
ใช้ได้นานไหมครับ
ใช้ได้นานใช้แต่ใช้ให้ถึงสองข้อนิ้วนะคะ ต้องใช้ให้ถึงสองข้อนิ้วนะคะ
เขาไม่ได้กินหรอก
ได้ยินไหมคะ
สัญญาณดี
ไม่มี ไม่มีเสียง
ได้ยินไหมคะ
เสียงหาย
เสียงหายครับ
ได้ยินไหมคะ ได้ยินไหมคะ ได้ยินยังคะ
โอเคครับโอเคครับ
โอเคค่ะ ต้องใช้ให้ถึงสองข้อนิ้วนะคะ เพื่อเพื่อป้องกันแดดให้ถูกต้องนะคะ แล้วเติมระหว่างวันด้วยนะคะ ต้องเติมระหว่างวันด้วยนะคะ ตัวนี้ทุกตัวนะคะ กันแดดทุกตัวต้องเติมระหว่างวันนะคะ เพื่อให้ เอส พี เอฟ ถึงนะคะ และป้องกันแดดอย่างจริงจังนะคะ มีคนถามว่าพ่อค้าตะกร้าไหนคะ
อะไรนะครับ
มีคนถามว่าพ่อค้าอยู่ตะกร้าไหนคะ
อยู่ตะกร้าไหน
ไม่มีค่ะ มีคนจะกดสั่งซื้อพ่อค้าค่ะตอนนี้
อะไร อ๋อ ครับขอบคุณครับ เนี่ยครับทาแล้วผิวใสเลยครับ แล้วก็แบบ อืม อืม รอละ ครับผม เดี๋ยวรอตัวต่อไปนะครับ ดีกว่าเดิม
มีแน่นอนค่ะ มีแน่นอนค่ะ
<laughs> ครับผม อะไรเหรอ โอเค ขอบคุณมากนะครับทุกคนนะครับ ยังไงฝากเอ่อ Moon Dance ด้วยนะครับ แล้วก็แม่ค้าน่ารักมากๆนะครับแล้วก็อย่า
น่ารักจริง
ขอบคุณค่ะ
ลืม support Moon Dance แล้วก็แม่ค้าด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ยังไงก็ เดี๋ยวจะมาพยายามจะมาเจอทุกคนใหม่นะครับ
ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่เป๊ก
เดี๋ยวเจอกันนะครับ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับปิด
พี่เป๊กกดปิด